คุณภูริมาหานี่แต่เช้า มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
เราจะแต่งงานกันใน2 สัปดาห์นี้ครับ เซอร์ไพรส์ เลือกสักวงสิครับ ชอบวงนี้ไหมครับ ลองดูสิครับ
เรามีแบบเซตที่เข้ากับแหวนให้เลือกด้วยนะคะ
ชอบไหมครับ
คุณเจ้าสาวไม่พูดอะไรสักหน่อยเหรอคะ
เธอคงจะอึ้งนะครับ ที่ผมเชิญเจ้าของร้านให้เอาแหวนเพชรมาตั้งหลายวงเพื่อจะขอเธอแต่งงาน เซอร์ไพรส์นะครับ นี่งานสำคัญในชีวิตคุณเลยนะ ไม่ต้องกังวลหรอกผมจะจัดงานอย่างเปิดเผย เชิญครอบครัวญาติ และเพื่อนในวงการของคุณมาทั้งหมดเลย
ขอตัวสักครู่นะคะ
สักครู่นะครับ
ค่ะ ทำไมถึงต้องเร่งจัดงานขนาดนี้ด้วยคะ
เดือนหน้าผมต้องย้ายไปคุมงานที่ต่างประเทศ น่าจะไปหลายเดือน ผมจะพาคุณพ่อคุณแม่และป๋องแป้งน้องคุณไปอยู่บ้านพักที่สวิตด้วย ผมเลยอยากจะรีบจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จ เป็นการให้เกียรติคุณ คุณพ่อ คุณแม่
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ให้เกียรติ
โกรธผมให้เต็มที่เลยนะครับ แล้วชำระล้างจิตใจให้สะอาด ก่อนจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับผม
ฉันรักคุณ
BUGABOOINTER